วิดีโอนี้เป็นตัวอย่างการสอนการตกแต่งภาพด้วยโปรแกรม Photoshop เวอร์ชัน Beta ค่ะ ภาพส่วนใหญ่ที่ใช้ในการประกอบภาพของผิงแล้วนะคะ ก็จะซื้อมาจากโปรแกรม Canva นั่นเอง การซื้อในโปรแกรม Canva นะคะ เราเพียงแค่สมัครสมาชิกแบบโปรเท่านั้นเอง เราก็สามารถนำภาพทุกๆภาพของเขามาใช้ได้ในเชิงพาณิชย์แล้วล่ะค่ะ และแน่นอนว่าภาพนี้ผิงทำเสร็จแล้วผิงก็ส่งขายอีกด้วย ถ้าใครอยากเรียนรู้วิธีการประกอบภาพภาพนี้ คุณสามารถไปเรียนคลิปเต็มๆ สอนฟรีแบบไม่มีกั๊กได้ที่ YouTube Channel Salinee chot นะคะ ใช้เวลาในการทำภาพนี้ประมาณอยู่ที่ 30 นาทีเท่านั้นเองค่ะ สอนหมดไม่มีกั๊กนะคะ ไปติดตามกันได้เลย